ไปเบิ่งเรื่องราวที่เป็นประเด็นกันครับเกี่ยวกับงูกินหางพี่น้องครับอ่านิคอสรพิษวิทยาแจงสองสาเหตุงูกินหางอ่าเรื่องจริงหรือฝีมือมนุษย์เตือนอย่างงมงาย ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทาง จากกรณีพระไปพ้อซากงูกินหางสองตัวสภาพสมบูรณ์บ่เน่าบ่เปื่อยทำให้มีคนสนใจแห่ไปเบิ่งกันจำนวนหลายพร้อมทั้งข้อสงสัยนะครับงูกินหางเกิดจากอีหยังล่าสุดนิคอสรพิษวิทยาผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เลื้อยคลานโพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก นะฮะงูกินหางนาคบาศเรื่องจริงหรือคนสร้างขึ้นโดยระบุข้อความว่าตอนนี้ครับมีท่านผู้ชมทำการส่งลิงก์ข่าวมายังเพจของนิกนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับงูที่แปลกประหลาดข่าวหนึ่ง เป็นงูที่กินหางตัวเองเป็นบ่วงที่เรียกกันว่าบ่วงนาคบาศ บ่วงนาคบาศในตำรากล่าวถึงงูสองตัวที่แต่ละตัวกินหางของอีกฝ่ายค่อยๆกินจนกลายเป็นวงกลมแล้วก็เขาก็บอกว่านี่คือเป็นคือกันกับของขลังที่เสริมเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภการค้าขายแต่จากในข่าวมันเป็นอีกกรณีหนึ่งเท่าที่เฮาอ่านข่าวมันเป็นการพ้อโดยบังเอิญของพระภิกษุในวัดแห่งหนึ่งท่านก็ทำความสะอาดวัดปกตินะแล้วก็บังเอิญไปเจอซากงูในกองไม้นะครับซึ่งก็ถ้าเป็นซากงูแห้งๆปกติคงสิบ่มีอิหยังประหลาดใจแต่ต่อมาพบว่ามาเจอซากงูที่เบิ่งแล้วสมบูรณ์บ่เน่านะมีอยู่สองตัวแล้วก็กินหางของตัวเองเพิ่นว่านาคบาศเป็นงูสองตัวที่กินหางของอีกฝ่ายแต่นี่บ่แม่นเป็นงูสองตัวครับกินหางของตัวเองจนกลายเป็น เหมือนกับกำไล สองวงนะครับ บางท่านก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆหรือบ่หรือว่าเกิดจากการทำขึ้นของมนุษย์มื้อนี้ครับจะมาค่อยๆวิเคราะห์ จากการทดสอบของเฮาที่ผ่านมาที่เฮาได้เห็นพร้อมๆกันกะมันนำมาซึ่งข้อสันนิษฐานว่างูที่เป็นปรากฏการณ์ฮือฮาในข่าวกับบ่ได้เกิดจากธรรมชาตินะคือกันกับมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ถามว่าเพราะเหตุผลใดก็คือ หนึ่งความสมบูรณ์ของซากคือซากสัตว์ว่าอ่าอีหยังก็ตามนะครับพอตายไปแล้วมันก็จะต้องเกิดการเสื่อมสลายเกิดการเน่าเปื่อยผุพังงูที่เห็นในข่าวมันสมบูรณ์ละสมบูรณ์มากๆมันน่าจะเกิดเกิดจากการสตับหลายกว่าเพิ่นว่าสองในเรื่องของสัดส่วนครับสัดส่วนอ่าลองนึกภาพงูสองตัวยาวๆนะกินตัวเองจนว่าเหลือวงเล็กแล้วตัวที่เหลือจะเอาไปไว้บ่งใดนะครับอ่าถ้าบ่แม่นการตัดโต ไปส่วนหนึ่งแล้วก็ยัดเข้าไปในปากเพิ่นว่า เออส่วนเมื่อบ่โดนมานี่เองได้เห็นภาพในเพจบางเพจเขาขายเครื่องรางของขลังเขาก็บอกว่าเป็นบ่วงนาคบาศนี่แหละนะจำหน่ายซึ่งจะส่งเสริมเรื่องของเมตตามหานิยมการ ค้าขายก็จะเห็นงูเห่า แบบที่เห็นในข่าวเรื่องต่อไปเขาก็มีการ ซื้อขายกันแล้วก็เป็นไปได้บ่ว่าอาจจะมีผู้ใดบางคนซื้อมาแล้วก็บ่เห็นว่า บ่เห็นว่าจะค้าขายดีก็เลยอาจจะเอาไปถิ่มครับหรือว่าอาจจะบ่มักนะครับนี่ก็คืองูมันคือกันกับงูเป็นๆก็เลยเอามาถิ่มเอาไว้ในวัดนะครับโจรว่าทางพระไปพ่ออาจจะ เป็นไปได้คือกันทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยากจะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งเบิดเป็นแค่การสันนิษฐานเด้อนะฮะแล้วก็ทางวัดเขาก็เตือนมาแล้วว่าให้เบิงว่ามันเป็นของแปลกอย่าไปงมง่าย แต่คนงมง่ายไปแล้วครับเอ่อหลายกว่าพระท่านก็บอกมาแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญหรืออิหยังก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เฮาอธิบายก็คือว่ามันบ่น่าจะเกิดจากธรรมชาติในเรื่องนี้ครับในเรื่องของความศรัทธาตรงนี้เฮาก็ให้ความเคารพครับแต่ว่า จากที่เห็นกะสิต้องเว้าในแง่ทางวิทยาศาสตร์และก็เป็นความจริงเด้อครับเด้อเพิ่นว่าจังซั่นก็ลองไปพิมพ์ในอ่า Shopee หรือ Lazada เบิ่งครับนะฮะหลายครับนะผมไปพิมพ์หาเบิ่งแล้วหลายครับ เออคันงูกินหางได้ขนาดนั้นผมว่างูหลอนครับหลอนนะฮะบ่น่าสิสิไปส่งเสริมดวงให้ผู้ใดดอกแล้วหลอนนะฮะถึงขั้นกัดหางเจ้าของเป็นบงบวงบาดปานนั้นนะฮะ ถึงสิเกิดจริงในธรรมชาตินี่ก็น่าสิหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านเจ้าก็สิมาพ้อตัวหนึ่งจังสินะครับไปต่อกันอีกจากข่าวนี่ก็เกิดเหตุอุกอาจชายฉกรรจ์ดักรุมทำร้ายหมอเจ้าของคลินิกเวชกรรมย่านสีลมพะนะโอ้สังคมอยู่ยากพี่น้องอันตรายหมอแจ้งความถึงชายฉกรรจ์สองคนดักทำร้ายใส่หมวกกันน็อกรุมตีหน้าคลินิกย่านสีลมยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพันตำรวจโทสถิตสดีวงศ์พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆรับแจ้งเหตุนะครับมีกลุ่มคนร้ายซึ่งกเข้ามาทำร้ายร่างกายแพทย์เหตุเกิดที่บริเวณหน้าคลินิกเวชกรรมสาขาสีลมสามเลขที่สี่สิบเก้าซอยพิพัฒน์ถนนสีลมแขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานครนะฮะ ผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายแพทย์ชเนศอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของคลินิกดังกล่าวได้รับบาดเจ็บศีรษะถูกตีด้วยของแข็งจนเลือดอาบครับได้เข้าแจ้งความและก็ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ นายแพทย์ชเนศได้เปิดเผยว่าครับเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีก่อนวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดขณะที่ตนออกจากคลินิกคนร้ายเป็นชายสองคนอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีคนแรกรูปร่างสมส่วนผิวดำแดงนะผมยาวร่องเอ่อร่องทรงใส่เสื้อลายพรางทหารแขนยาวกางเกงขาสั้นคนที่สองกับสวมเสื้อยืดแขนข้อกลมสีแดงศีรษะเถิกนะครับรูปร่างเตี้ยนะครับขี่รถจักรยานยนต์ได้เตะบ่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดดักรอที่บริเวณหน้าคลินิกเมื่อตนเดินออกมาก็ได้ ทำร้ายร่างกายนะทั้งสองคนได้เข้ามารุมทำร้ายด้วยการใส่หมวกกันน็อกรุมตีครับ จำนวนหลายเถื่อ ตนจึงพยายามแล่นหลบหนีและก็หกล้มกลางถนน ขณะนั้นมีรถยนต์ขับผ่านมาคนร้ายจึงได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวหลบหนีมุ่งหน้าไปทาง สาทรนะครับถนนสาทร นายแพทย์ชเนศได้รับบาดเจ็บและเบื้องต้นบ่ทราบว่าคนร้ายเป็นไผมาจากไสจึงขอร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานนะครับสอบสวนประสงค์ดำเนินคดีต่อคนร้ายตามกฎหมายจนกว่าคดีจะถึงที่สุดส่วนสาเหตุนั้นตนก็ยังบ่ทราบถึงแรงจูงใจแต่การที่ตนถูกดักทำร้ายใจกลางย่านสีลมในวันเสาร์นะเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งนะซึ่งตนมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุเบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะประสานฝ่ายสืบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันตรายครับคู่มือนี่อยู่ยากครับสังคมคู่มือนี่อันตรายรอบด้านนะครับต้องระมัดระวังคือจังหวะนั่นแหละบ่ว่าที่ไปใส่มาใส่การใส่ชีวิตนะครับต้องแม่นซ้ายขวาเด้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะเจ้าก็สิไปหันมานี่ได้นะฮะ อีกจักข่าวหนึ่งพี่น้องครับนี่ก็จุดไฟเผาป่าครับล่ามใหม่ป่าหญ้าใกล้ชุมชน <laughs> กาสิเผาป่าครับก็เลยกลายเป็นเผาป่าซะ <laughs> เออยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกแปดครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ป่าหญ้าเป็นบริเวณกว้างที่ด้านหลังอุทยานไทรงามตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับจึงได้จัดเจ้าหน้าที่และก็รถน้ำดับเพลิงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อระงับเหตุครับบ่ให้ไฟลุกลามไหม้บ้านเรือนประชาชนจุดเกิดเหตุพบไฟกำลังลุกลามป่าหญ้านะครับขณะขยายพื้นที่เป็นวงกว้างหลายขึ้นใส่เวลาประมาณสองชั่วโมงพุ่นละจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะตรวจสอบพบว่าต้นเพลิงเกิดจากชาวบ้านนะครับ ออกมาทอดแหจับปลาในคลองน้ำแล้วก็นำปลามาเผากินกันแต่คาดว่าน่าจะลืมดับไฟครับจึงได้ทำให้ อ่าลมพัดเอาสะเก็ดไฟกระเด็นกระดอนไปถึงหญ้าแห้งบริเวณใกล้ๆจนไฟได้ลุกลามขยายเป็นวงกว้างเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นป่าหญ้าซึ่งตอนนี้มีสภาพแห้งเหี่ยวครับและก็สภาพอากาศก็ร้อนแรงพร้อมลมแห้งอีกต่างหากครับจึงได้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟติดได้ง่ายวันต่อไปแม้ว่าที่ผ่านมาครับทางอำเภอพิมายจะได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนและเกษตรกรนะครับพร้อมกับรณรงค์ให้งดเผาตอซังฟางข้าวซากพืชซากสัตว์นะครับผลพืชผลทางการเกษตรและก็งดเผาขยะในที่โล่งแจ้งเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมกับมีมาตรการขั้นเด็ดขาดเอาผิดทางกฎหมายกับผู้ลักลอบจุดไฟเผาแล้วก็ตามกะยังพ่อลักลอบเผาหญ้าและก็ตอซังฟางข้าวอย่างต่อเนื่องบ่เกรงกลัวกฎหมายและก็บ่สนใจนโยบายของภาครัฐจึงทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในอากาศพุ่งสูงอปีดอปีดสะสมปกคลุมในพื้นที่ส่งผลให้กระทบต่อสุขภาพความเดือดร้อนให้กับคนในสังคมนะครับจากสัญญาณการตรวจ ตรวจจับจุดความร้อนจากดาวเทียมล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้พ้อจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ห้าสิบเอ็ด จุด โดยเป็นจุดความร้อนในพื้นที่เกษตรเขตสปก.หลายกว่า สิบสี่ จุดรองลงมาก็คือพื้นที่ป่าสงวน สิบสาม จุดพื้นที่การเกษตร สิบเอ็ด จุดและพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สิบ จุดริมถนนทางหลวง สอง จุดและกับพื้นที่ อื่นๆอีกหนึ่งจุดเพิ่นว่าเอาซอยกันเบิ่งแย่งเป็นหูเป็นตาครับนะเพื่อสุขภาพร่างกายของเฮานั่นละนะฮะเพื่อปอดข้างในของเฮานี่หันใจเข้าไปนี่ว้ายนะเป็นโรคภัยขึ้นมาลำบากครับไปหาจูดเฮ็ดหยังบ่แสบหูแสบตาแสบหูดังบ่ก็เป็นตะเงิดอยู่ดอกคนเฮาเว้ากันนะครับซับนี่ก็น่าสิเข้าใจกันแม่นบ่